สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคอร์สใหม่เป็นคอร์ส Blender อีกเช่นเคยนะ เป็นคอร์สชื่อว่า Visual Effect in Blender เอามาฝากให้คนที่อยากจะเอา CG ไปรวมกับ footage ภาพจริง จริงๆแล้วเรื่องนี้น่าจะเป็น เรื่องหนึ่งที่นำให้ ท่านเนี่ยเริ่มมาสนใจ การทำ ทรี ดี โดยปกติเนี่ยนะฮะการที่เราจะเอา CG ลงไปใส่ใน footage เนี่ย มันจะต้องมีขั้นตอนอยู่ประมาณ สาม ขั้นตอนนะก็คือ หนึ่ง คือ เราจะต้องถ่าย footage มาก่อน ง่ายที่สุดท่านเอาโทรศัพท์เนี่ยถ่าย footage มาเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวแนวนี้แนวนี้ได้ทั้งหมด บางรุ่นนะถ่ายวิดีโอได้แบบดีแบบโคตรดีนะ อย่างเช่น iPhone เนี่ยนะฮะ หรือว่าพวกรุ่นที่เป็นตัวท็อปของแต่ละยี่ห้อเนี่ยถ่ายวิดีโอได้ได้กริบดีมากๆเลยนะฮะ วิดีโอที่ถ่ายมาเนี่ยถ้าจะทำ CG เนี่ย มันต้องถ่ายยังไงนะ มันมีประเด็นอะไรบ้างที่เราต้อง พยายามที่จะ concern ที่เราจะรักษาให้ วิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยมันอยู่ภายใต้ข้อจำกัดเหล่านั้นเพื่อที่จะทำให้วิดีโอนั้นสามารถที่จะเอามาทำ CG เราได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด นอกจากการถ่ายวิดีโอมาขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุด และเป็นเรื่องที่ กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเนื้อหาของคอร์สนี้จะพูดถึงคือการทำ motion tracking นะฮะ อธิบายได้ง่ายๆว่าอย่างนี้ฮะ ปกติเราถ่ายวิดีโอมา เราไม่มีทางที่จะเอา ทรี ดี โมเดล มาวางลงไปบนวิดีโอ แล้วให้มันติดไปเหมือนกับว่ามันอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆ เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้แน่นอน เพราะวิดีโอมันที่เราถ่ายมาเนี่ยมันคือข้อมูลของกล้องที่มีการเคลื่อนที่มาแล้วแล้วเราได้ภาพใช่ไหมฮะ เราเอา CG มาวาง CG เราก็จะลอยอยู่บนนั้น ไม่ไม่มีทางติดกัน ยกเว้นแต่ เราจะสามารถถอดกล้องของ footage ออกมาเป็นกล้อง ทรี ดี ได้ ซึ่งคำตอบของมันก็คือการเรียนรู้เรื่องของ motion tracking เราจะมาทำการถอดกล้องออกมาจาก footage ใดๆ ไม่ว่า footage นั้นจะเป็นสถานที่ที่ไม่มีคน ในสนามกีฬาที่มีคน footage นั้นจะเป็น footage ของโดรนที่บินอยู่สูงๆ ต้องการจะทำ CG หรือว่าจะเป็น gimbal ที่เราใช้ถ่ายงานอะไรสักอย่างแล้วเราต้องการที่จะ add CG เข้าไป หรือว่าจะเป็นลักษณะของงานที่ค่อนข้างได้รับความนิยมที่เป็นวิดีโอโฆษณาถ่ายแลนด์มาร์กต่างๆ แล้วเราเห็น CG ไปอยู่บนตึกหรือว่าอยู่บนจอ ดังนั้นในเรื่องของ motion tracking เนี่ยเราถือว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับหนึ่งคือ footage นะฮะสองคือเรียน motion tracking ซึ่งเราใช้โปรแกรม Blender เวอร์ชัน สี่จุดสอง แอล ที เอส นะครับ และ สาม ก็คือการทำ CG ขึ้นอยู่กับความชำนาญและเป้าหมายของท่าน บางคนอาจจะใช้โมเดลที่ซื้อมา บางคนก็อาจจะทำเองทั้งหมด เพราะว่าท่านเรียน Blender มา การทำ CG เนี่ยยิ่งเรารู้ลึกรู้เยอะ เราก็สามารถที่จะสร้างได้มากขึ้น อย่างที่โรงเรียนเราเนี่ยเรามีสอนทั้ง Maya แล้วก็ Blender เลย ซึ่งการเรียนในคอร์สเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมาช่วยในข้อ สาม คือทำให้ท่านมีความชำนาญในการที่จะสร้าง CG Element สำหรับในคอร์สของ Visual Effects in Blender เนี่ยพวกโมเดลหรือพวกบอลลูนมันเป็นไฟล์ที่ผมเนี่ยทำการเตรียมไว้ให้ท่านแล้วผม cache มันไว้เป็น Alembic Cache ในการเรียนคอร์สนี้เนี่ยท่านควรที่จะมีพื้น Blender มาก่อน หรือว่าเคยเรียน Intro to Blender ของ Right CG มาแล้ว ราคานักเรียนใหม่ที่ซื้อเนี่ยจะได้ราคาลดนะฮะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ส่วนนักเรียนเก่าเนี่ย หนึ่งสี่เก้าเก้า สั่งซื้อเหมือนเดิม สามารถที่จะ inbox เข้าไปที่หน้าเพจของเรานะครับ facebook dot com slash lightcg นะครับหรือว่าท่านจะสมัครเองก็ได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ตามลิงก์ที่ผมจะแนบไว้ให้ทางด้านล่าง การเรียนว่ามันจะใช่หรือว่าตรงกับการใช้งานของท่านไหม สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่นี่หรือว่าจะถามในเพจของ Right CG ก็ได้ วันนี้ผมอาจารย์พรจาก Right CG ลาไปก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ